กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ enjoy indy Channel นี้มีแต่สาระลิเปนะครับนะ นะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับนะ ผมก็จะมารีวิว นะพอดีได้ของมานะครับก็คือการ์ด KASA นั่นเองนะครับ นะซึ่งการ์ด KASA เนี่ยนะครับก็จะมี คุณสมบัตินะครับ สามารถที่จะออก auto spell Fireball นะครับแล้วก็ Firebot เลเวลห้านะครับนะออกเลเวลห้านะครับ นะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับว่าจะออกบ่อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลมานะครับนะไปหาข้อมูลมา มันก็รู้สึกว่าเขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแต่ผม ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับนะนะนี่นี่นะครับ นะข้อมูลการ์ด KASA นะครับ นะซึ่งมีโอกาสออกเนี่ย auto spell auto cast นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ Fireball แล้วก็ไฟ Firebot นะครับแล้วก็ Fireball นะเลเวลห้านะครับไม่ใช่สุ่มออกนะหมายถึงออกเลเวลห้าเลยนะครับนะ ซึ่งตัวละครที่ ผมเอามา test วันนี้นะครับก็คือแอดนะครับ Assassin นะเพราะว่าแอดตีได้เร็วนะครับ นะซึ่งแอดตัวนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือผมอัพ INT ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ ตั้งแต่ผมเริ่มมา stream แรกๆเลยนะครับก็คือแอดสาย INT นั่นเองนะครับแม่งอย่างหนักเลยล่ะแอดสาย INT นะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ผมใช้ตัวกาต้านะครับกาต้าในการทดสอบนะครับเพราะว่า Attack Speed ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับเป็นกาต้า กากๆนะครับนะ <laughs> กาต้ากากๆโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าโอกาสออกบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวจะ test หลายๆอย่างนะครับ นะ เดี๋ยวผม เอ บี ให้ตัวเองด้วย อี คิด เอ จี อ่ะ นะครับ Attack Speed หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ดูนะครับว่ามันจะออกบ่อยหรือเปล่า นะในในที่นี้มันเขียนไว้นะครับโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าห้าจริงป่ะนะ ยังไม่ออกเลยสักแอะนะเนี่ย ยังไม่ออกเลยนะเนี่ย อ่ะออกแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าพอออกจะออกที่เวลห้าทันทีครับไม่ใช่สุ่มออกนะ ออกที่เวลห้าตรงๆเลยครับ นะงกงกเก็บของด้วย <laughs> อ่าออกอีกนะครับ นะ ออกอีกเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะ ออกที่เวลห้านะครับนะ โอเคเดี๋ยวดูต่อดูต่อ เดี๋ยวผมจะเทส เดี๋ยวจะ test จนอ่า น่าจะ เอ บี หมดหรือเปล่า มอนก็ตายเร็วเกิน ไม่ออก เย้ย มอนไปไหนหมดเนี่ย ไปไหนหมด ขอ เอ บี เขาจะให้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวต่อดูต่อนะครับ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ฮะ ผมว่าไม่น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะ อ่า ออกนะครับ อ่า ออกไฟบอลนะครับ เมื่อกี้ออกไฟบอล ผมว่าน่าจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อ่า ออกอีก เอา บทจะออกมันก็ออกไปนะ เออ บทจะออกก็ออกครับ ผมว่า อ๋อ ออก เอ๊ะ หรือห้าจริงวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ดูเองแล้วกันนะ พิจารณาเองนะครับ ผมมาเทสให้ดูนะ นี่หมดเยอะเลยนะครับนะ ทั้งก้ามรูนะครับ ทั้ง การ์ด KASA นะครับนะ เรียกได้ว่าลงทุนนะเนี่ย เฮ้ย มัน ออกไฟบอลบ่อยเว้ย <laughs> ถือว่าเป็น damage เสริมแล้วกันนะครับ สำหรับ auto spell นะ เพราะว่า การ์ด พวกสาย auto spell เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะใส่พวกอาวุธ ไม่งั้นก็คลิปนะครับนะ แต่นี่คือส่วนที่เราใส่ก็คือผ้าคลุมนะครับนะ ก็คือผ้าคลุม นะ นั่นหมายความว่าเราจะใส่ auto spell ได้อีกสองส่วน แล้วก็อาวุธด้วยนะครับนะ นั่นใครที่จะเล่นสาย Full Auto Spell นี่ก็สามารถทำได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะ มันก็เสริมกันไป นะ อ่ะออก มอนตายเร็วเกินไปแล้ว ผมว่ามันตายเร็วเกิน ผมถอดลูกตุ้มออกก่อน นะ มอนตายเร็วเกิน <laughs> เวียนกรรม อ่ะ ติด ทำไมติดไฟบอลบ่อยจังเลยวะ เออติด fireball หน่อยไหม ตอนที่ผมทดสอบไปก่อนหน้านี้นะครับมันรู้สึกว่าติด fireball บ่อยนะครับ วันนี้ติด fireball อ่า พอได้อยู่นะผมมองว่านะครับพอได้อยู่ ถือเป็น damage เสริมไปอ่ะนะ ติด fireball โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะ test นะครับจะ test โดยการนะครับ โดยการใส่ดาบนะครับเป็นดาบ auto spell เหมือนกันครับ แต่เป็น auto spell fireball นะครับ fireball เวลสามนะ fireball เวลสามนะครับ นะ ซึ่ง บอกเทคนิคนิดนึงนะครับถ้าเราใส่มีดฝั่งฝั่งขวาของตัวละครนะครับแล้วก็ดาบฝั่งซ้าย ASPD เราจะลดแค่นิดเดียวครับนะในทางกลับกันถ้าเราใส่ดาบดาบฝั่งฝั่งฝั่งขวาของตัวละครนะครับ นะแล้วก็ใส่มีดฝั่งซ้าย ASPD จะหายไปห้าหน่วยเลยครับนะเยอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ นะผมใส่นะครับก็คือจะมี auto spell จากอาวุธแล้วก็เสื้อนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ test อีกหลายๆแบบนะครับให้ดูเนาะผสมกันไป เออ ไม่ออก เอาออก ถ้าถ้าเป็น fireball ไอ้ fireball เดี๋ยว ห้าลูกนี่แสดงว่าติดของ อ่าติดอีกครับ สังเกตนะครับว่ามันจะติดสามลูกหรือเปล่า นะ ไม่พอไปใช้อาวุธประเภท พอใช้สายสายมีดรู้สึกว่ากลับติด ติดบ่อยนะนะ น่าจะขึ้นอยู่กับพวกของ Attack Speed หรือเปล่านะครับ ยิ่ง ยิ่งตีเร็วเรายิ่งมีโอกาสออกบ่อยอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้นะ อ่ะติดนะครับสังเกตว่ามันไม่ติด fireball เวลสามเลยนะครับนะ ยังไม่ติดเลยนะครับ นะ อันนี้ไม่ติด อันนี้เวลห้านะครับเวลห้าติด ยังไม่ติดเวลสามเลยนะครับ ไฟบอท นี่ก็เวลห้านะครับ จากที่สังเกตนะครับนะนั่นหมายความว่าเงื่อนไขนะครับ มันเงื่อนไขเนี่ยน่าจะติดไปที่ทาง ส่วนของ การ์ด KASA มากกว่ามากกว่า ดาบไฟนะครับนะเงื่อนไขเนี่ย นะครับเพราะดาบไฟจะติดเวลสามนะครับแต่เวลสามไม่ติดเลยไปติดเวลห้าแทนนะครับเงื่อนไขน่าจะไปอยู่ที่การ์ด KASA ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับนะโดยใส่ auto spell เหมือนกันครับแต่เป็นน้ำแข็งนะครับนะ ซึ่งเป็นคนละเวทกันเลยครับนะ อ่าผมจะใส่ใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะติดทั้งไฟทั้งน้ำแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวเปรียบเทียบกันนะครับ นะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันอีก มอนหายไปไหนหมดเนี่ย น้ำแข็ง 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 <laughs> ออกน้ำแข็งรัวๆเลย อะไรวะน้า ติดไฟนะครับเมื่อกี้ไฟบอทนะ น้ำแข็ง ติดฟอสด้วยนะครับนะดาบน้ำแข็งทำให้ติดฟอสด้วยนะ เรียกได้ว่ามัวซั่วเลยล่ะนะครับ auto spell เนี่ย ขอ เอ บี ชาวบ้านเขานะ ดูต่อ ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็งไว้ นี่นึกภาพไม่ออกเลยนะครับถ้าเกิดมีฮุกแดงฮุกฟ้ามาผสมลงนี่จะเป็นยังไงวะนะอ่ะติดไฟนะครับนะ ผมว่าถ้าเล่นแบบ อ่าใครที่ชอบ auto spell นะครับเล่นคู่ อาวุธเล่นเล่นคู่เวทที่ไม่ได้ทับกันเนี่ยน่าจะ work นะครับน่าจะ work นะ เออน่าจะ work อยู่ เท่าที่ลองมาเนี่ยเนี่ย นะ โอเค ทีนี้ผมลองถอดการ์ด KASA ออกนะครับแล้วใส่เฉพาะดาบไฟลงไปนะครับนะ เชื่อไหมว่ามันจะออกบ่อยนะครับนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของดาบไฟกับดาบน้ำแข็งเนี่ยโอกาส auto spell จะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส auto spell สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แค่เวลสามเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผม test นะครับเป็นแอดสาย int นะครับแอดสาย int นะไฟออกบ่อยกว่านะครับเห็นไหม อ่า อันนี้คือแบบเล่นสนุกสนุกได้นะครับนะ ถือว่า ซึ่งเท่าที่ผมดูการ์ด KASA เนี่ย ถ้าเกิด เอาไปประยุกต์นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะ ผมมองว่าเอาไปใส่ให้กับอาชีพที่ตีได้รัวๆเร็วๆครับ อย่างเช่น แอด ฮันนก Black Smith นะครับ Knight ASPD อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นทางเลือกที่ช่องทางที่สามารถเอาไปทำ damage เสริมจากการโจมตีปกติได้ ยิ่งพวก Crusader ที่อัพ อัพ Int ด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นผสม Holy Cross เนี่ยนะ ก็จะทำให้ damage จากเวทนี่แรงยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งนะครับนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะ ซึ่งตรงนี้นี่ผมยังไม่ได้ไป test กับเสก Auto Spell นะครับนะว่าเงื่อนไขจะเป็นยังไงนะครับ ยังเป็นสมมติฐานอยู่นะครับว่าเสก Auto Spell เนี่ยอาจจะติดบ่อยก็ได้นะครับ อาจจะติดบ่อยก็ได้ นะเพราะว่าเสก Auto Spell เนี่ย Attack Speed น่าจะสูงระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะลองไป test ให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ เออ เนี่ยพอใส่ดาบไฟแล้วไม่ค่อยติด เปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็งดูสิ อ่ะติดซะงั้น อะไรวะน้า นะพอเงื่อนไขเวทไม่ทับกันนี่โอกาสมันก็น่าจะ มากขึ้นนะครับนะผมสันนิษฐานไว้ประมาณนั้นนะครับเท่าที่ทดสอบดูนะ อ่ะติด น้ำแข็ง น้ำแข็งติดบ่อยกว่าไฟนะครับเพราะว่าโอกาสมัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ส่วนตัวการ์ด KASA แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เท่าที่ดูผมว่าน่าจะประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะการ์ด KASA ไม่น่าจะถึงห้านะ น่าจะน้อยน้อยกว่าห้าหรือเปล่า อ่าติด น้ำแข็งลงนะครับ ติดทั้ง ติดไฟแล้วเมื่อกี้ทั้งเวทไฟทั้ง ไฟบอลเลยนะครับ ติดคู่นะครับอย่างหนัก บทจะมาก็มาเว้ยอะไรวะนะ นะ monster มากองกันอยู่นี่นี่ว่า นี่ถ้าใส่คู่ฮุกแดงฮุกฟ้านี่มันเลยนะเนี่ย มันเลยนะบอกเลย มัวซัวไปหมดอะนะ auto spell <laughs> ใครมาวะน่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน อ่ะนะครับ จากที่สังเกตเมื่อกี้นะครับนะ จากที่สังเกตพอเรา ใส่ auto spell ของการ์ด KASA เข้าไปนะครับนะ เงื่อนไขมันบอกว่า โอกาสติดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ โอกาสติดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผม test แล้ว ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับนะ เพราะข้อมูลมาจาก My Rate My Server นะครับนะ โอกาสติด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการ์ด KASA นะครับ นะ เออทีนี้เนี่ย แต่พอพอเราใส่ดาบไฟเข้าไปนะครับนะ เราใส่ดาบไฟก็ปรากฏว่า เหมือนมันไปทับซ้อนกับ auto spell ของ KASA นะครับ ซึ่ง KASA เป็นเลเวลห้า ส่วนดาบไฟเป็นแค่เลเวล เลเวลสามนะครับ มันก็เลยไปนับเงื่อนไขที่เลเวลห้าแทนนะครับ นะที่เลเวลห้า ส่วนเปอร์เซ็นต์ ดันไปคิดของ KASA ซึ่งน่าจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนดาบไฟนะโอกาสติดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะแบบ ประมาณนั้นนะนะ เท่าที่คุณเห็นนั่นแหละ ผมก็ทดลองทดลองทดสอบให้ดูมันก็เป็นสมมติฐานนะครับนะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าการ์ดมันดีแค่ไหนนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างที่จะพอใจครับ เพราะว่ามันเป็น auto spell ในส่วนของเสื้อนะครับ เอ้ยในส่วนของผ้าคลุมนะครับนะ ซึ่งมันไม่ได้ซ้อนทับกันกับส่วนของอาวุธ แล้วก็ เครื่องประดับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่เสริมๆไปนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือก damage ทางเลือกแล้วกันนะครับนะ สำหรับอาชีพที่ต้องการ damage หรือต้องการเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อให้เล่นสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบสายประหลาดประหลาด โอเคนะครับ วันนี้ก็ test ประมาณนี้แหละนะ ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากให้ลอง test อะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามมา ทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครับ ก็ไปกดติดตามเพจไว้นะครับ เวลามีข้อมูลอะไร น่าสนใจหรืออยากจะถามอะไรก็ไปถามได้นะครับนะ ถ้าว่างเดี๋ยวจะตอบให้เนาะ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม